ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Watee.Omron นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับในการ ล็อก ตัว temp นะครับ ให้ขึ้นรูปกุญแจนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้คนมาเปลี่ยน set point นะครับ หรือเปลี่ยนพารามิเตอร์ที่เราต้องการเซตนะครับ เราต้องการล็อกไว้นะครับ และก็จะมีวิธีการปลดล็อกด้วยนะครับ สมมุติตอนนี้ เราเซตอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบหก องศานะครับ ตรงนี้ตอนนี้เราสามารถกดค่าเปลี่ยนได้นะครับ เพราะพารามิเตอร์เราไม่ได้ล็อกนะครับ หรือเรามีการตั้งค่าพารามิเตอร์อื่นๆนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ ใครมา เปลี่ยนอุณหภูมินะครับ เราต้องการล็อกพารามิเตอร์ ตอนนี้สังเกตตัวนี้จะไม่มีลูกกุญแจขึ้นมานะครับ อ่ะ เรามาดูก่อนว่าเราจะมีวิธีการตั้งยังไง นะครับ ให้เรา กดปุ่มสองมือสองปุ่มซ้ายมือนะครับ กดสองปุ่มนี้สี่เหลี่ยมกับยูเทิร์นครับ กดพร้อมกันเลยครับ นะครับ แล้วก็ให้เรากด ยูเทิร์นทีนึงนะครับ วนไปนะครับ วนไปอีกครับ โอเค ให้เรามาหยุดอยู่ที่ ดับเบิลยู ที พี ที ตัวนี้ก็คือว่า จะมีเป็นการถ้าเป็นตัวนี้เป็น on นะครับ ก็คือเป็นการล็อกนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยน setting ใดๆได้นะครับ โอเค ก็กดขึ้นเป็น on นะครับ กดเสร็จเรียบร้อย ให้เรากดสองปุ่มสี่เหลี่ยม U-turn ครับ ออกไปหน้าจอปกติ นะครับ เราจะสังเกตนะครับ เราจะเห็นลูกกุญแจขึ้นมานะครับ อ่ะสมมุติเราต้องการเปลี่ยนอุณหภูมิจาก ยี่สิบหก เป็น สามสิบ นี่ครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ หรือหรือเราลองดูพารามิเตอร์อื่นกดกดสี่เหลี่ยมแช่ไว้นะครับ สมมติเราจะเปลี่ยน input type นี่ครับ ก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เราจะกดดูได้อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ในกรณีที่เราล็อกไว้นะครับ โอเค ก็กดสี่เหลี่ยมแช่ออกไปหน้าจอปกติ แต่กรณีที่ เราต้องการใส่ password ที่เช่นเป็นตัวเลข เราต้องการใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีขั้นตอนการทำนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้แนะนำในการเรื่องใส่ key ก่อนนะครับ temp ที่สามารถใส่ตัวเลขนะครับ เป็นเช่น อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้ครับ จะต้อง ไม่ใช่ตระกูล แปดร้อย นะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะครับ ถึงจะสามารถทำได้ที่ว่าเราต้องการป้อนตัวเลขเป็นเป็นตัวเลยนะครับ แต่ว่าการใส่ตัวเลข ที่เราระบุเองตัวเนี้ยนะครับ ว่าเราจะใส่เลข หนึ่งหนึ่งสองสอง อย่างเงี้ยเป็น password ก็สามารถตั้งได้ต้องเป็นต้องไม่ใช่ตระกูลที่ลงท้ายด้วยตระกูลแปด แปดร้อยนะครับ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สอง ตัวเนี้ยจะทำไม่ได้นะครับ ซึ่ง ถึงถึงจะสามารถตั้งค่าที่เป็นตัวเลขได้ แต่ว่าถ้าท่านตั้ง password แล้วจำ password ไม่ได้นะครับ ต้องส่งมาที่ Omron นะครับ เราจะทำการปลดล็อกนะครับ แต่ว่าปลดล็อกให้เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการปลดล็อกถ้ามีการติด password ที่เป็นตัวเลขนะครับต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครติดปัญหาอะไรก็ลองสอบถามจากทางเซลล์ที่ซื้อมาได้นะครับ แต่ว่าการปลดล็อกอ่ะเราจะปลดล็อกให้แล้วก็แต่เราจะล้างข้อมูลข้างในออกให้นะครับ แล้วก็เราจะเอาตัวเปล่าเหมือนเราซื้อมาใหม่จากโรงงานแล้วที่แกะกล่องมานะครับอ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนได้ก็เราต้องไปปลดลูกกุญแจออกก่อนอ่ะวิธีการปลดก็เหมือนเดิมนะครับ กดสองปุ่มสี่เหลี่ยมยูเทิร์นแช่ไว้นะครับแล้วก็กดวุดยูเทิร์นไปเทิร์นไปครับอ่ะเจอ W T B T ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น off นะครับโอเคแล้วก็กดออกไปหน้าจอปกติกดสองปุ่มเหมือนเดิมครับสี่เหลี่ยม U-turn นะครับโอเคนะครับเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆได้ตามใจนะครับ ว่าเราจะต้องการตั้งค่าเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ ถ้าต้องการตั้งตัวเลขอ่าตั้ง password ที่เป็นตัวเลขนะครับท่านอ่าสามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับ หรือว่าต้องการตั้งค่าที่อ่าเยอะกว่าที่เป็น key lock ทั่วไปนะครับ ต้องการป้อนค่าเนี่ยอ่าหนึ่ง temp ต้องรองรับฟังก์ชันที่สามารถตั้งค่าเป็นตัวเลขได้ด้วยนะครับนะครับ ส่วนถ้าท่านไหนต้องการตั้งแบบนั้น เดี๋ยว ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ หรือว่าติดต่อสอบถามทางน้องเซลล์ที่พี่ซื้อของไปนะครับ ว่ามีการตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีวิธีการแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนนั้นแต่ว่าวันนี้ขอแนะนำในการตั้งแค่ key lock ทั่วไปนะครับ ตรงนั้นถ้าตั้งแล้วมันจะ ใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ password เหมือนเหมือนเหมือนเราต้องซื้อตัวใหม่นะบางทีนะครับ ต้องต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเราจำ password ไม่ได้นะครับ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของ Temp Controller นะครับ หรือว่าเรื่อง Product Omron นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก เบอร์โทรแล้วก็อีเมลไว้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ผม Watee.Omron ก็ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ